สวัสดีค่ะ มีรถกระบะตอนเดียวเอาไว้ขนของผ่อนสบายๆแค่เดือนละ 4,000 บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ mitsubishi triton เครื่องยนต์ 2.4 เบนซินติดแก๊ส ngv คันนี้ปี 2012 ค่ะ แถมตู้สูงนะคะ เป็นหลังคาสูง2เมตร10ให้พร้อมเลยนะคะ ใหม่เอี่ยมมูลค่า 20,000 บาทเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถกระบะเอาไว้ขนของผ่อนสบายๆแค่เดือนละ 4,000 บาท แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะเป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ รถกระบะตอนเดียวติดแก๊สนะคะ เครื่องยนต์เบนซินติดแก๊ส ngv ปี 2012 ค่ะ mitsubishi triton นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 169,000 บาทเท่านั้น ประวัติดีจัดได้เต็มส่งเดือนละแค่ 4,000 บาทเองนะ คันนี้ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำผสมกับสีเทานะคะพวงมาลัย power ค่ะ เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องเสียง AM FM AUX และก็ CD นะคะ ใครกำลังมองหารถกระบะเอาไว้ขนของนะคะแอมเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ หลังคาสูงแถมให้ฟรีเลย สูง2เมตร10นะคะ มูลค่า 20,000 บาทเลยนะคะ น่าใช้ค่ะ ขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ สภาพดีค่ะ บอดี้สวยนะ ไม่มีอุบัติเหตุค่ะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ แก๊สติดด้านล่างนะ ngv ค่ะ ใครกำลังมองหารถกระบะเอาไว้ขนของคันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ สภาพดีแอร์เย็นนะคะ เครื่องทนทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เครื่องยนต์ 2.4 เบนซินนะคะ สภาพดีค่ะ ใครกำลังมองหารถกระบะตอนเดียวเอาไว้ขนของผ่อนสบายๆแค่เดือนละ 4,000 บาทนะคะ คันนี้เลยนะคะ mitsubishi triton เครื่องยนต์ 2.4 เกียร์ธรรมดา เบนซินติดแก๊ส ngv ปี 2012 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 505 0858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะ ออกรถไม่ยุ่งยากค่ะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้ออยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ น่าใช้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ กระบะขนของต้องเป็นคันนี้เท่านั้นค่ะ บ๊ายบายค่ะ